เคยเสียหนักๆ แล้วจะกลับมายังไง ใครมีปัญหานี้บ้าง บางคนเสียกำลังใจ สูญเสียความมั่นใจไป แล้วกลับมาเทรดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันกลับมายังไงเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเทรดเสียกันไปพอสมควรนะครับ จะกลับมาได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งเลย เราต้องถามตัวเองก่อนเนาะว่าเราได้เรียนรู้อะไร รีบมาตั้งคำถาม นะ เราได้เรียนรู้อะไร ถ้าเราไม่ถามตัวเองนะครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรเนี่ย มันก็จะ ไม่ได้อะไรเลย คุณจะมองว่าฉันเสียเงินไปเปล่าๆ ฉันเสียกำลังใจ ฉันสูญสิ้นทุกสิ่ง และการเทรดมันไม่ได้เรื่อง การเทรดมันไม่ work นะ สิ่งสำคัญนะครับ อย่าจมอยู่ในความรู้สึกแบบนั้นนาน อย่าไปจมกับมันครับ รีบเปลี่ยนคำถาม เปลี่ยนมุมมองในการเทรดเนาะ ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งคำถามใหม่ว่าฉันได้เรียนรู้อะไร คุณจะตั้งคำถามอีกแบบหนึ่ง คุณจะไปตั้งคำถามว่าการเทรดนี่มันสำเร็จได้จริงเหรอวะ ถูกต้องป่ะ ลองสังเกตตัวเอง ถ้าคุณไม่ตั้งคำถามว่าฉันจะได้เรียนรู้อะไรกับมัน คุณจะไปตั้งคำถามอีกแบบหนึ่ง ว่ามันสำเร็จได้จริงเหรอ คนสำเร็จนี่คือเขาทำได้จริงหรือเขาขี้โม้ และคุณจะไปมองในเชิงลบกับมันว่ามันไม่ได้เรื่องในการเทรด จริงไหมครับ ถ้าเกิดจริง พิมพ์บอกด้วยว่าจริง โอเค ถามตัวเองกันก่อนนะว่าคุณได้เรียนรู้อะไรกับมันนะครับ ตอนที่ผมเทรดเสียไปเยอะๆเนี่ย มันก็ทรุดเหมือนกัน ผมเคยคิดจะเลิกเทรดหลายครั้งแล้ว เชื่อไหม เคยคิดจะเลิกเทรดหลายครั้งละ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมกลับมาได้บ่อยๆ 2ครับ สิ่งนี้ผมรู้ว่าผมจะได้อะไร รู้ว่าเราจะได้อะไรในการเทรดนะครับ ต้องดึงตัวเองกลับมาให้เร็วครับ ได้เรียนรู้อะไร และคุณต้องรู้ว่าคุณจะได้อะไรถ้าเกิดคุณเทรดประสบความสำเร็จ ไหนทุกคนลองบอกผมหน่อยนะครับว่า ถ้าคุณเทรดและประสบความสำเร็จ คุณจะได้อะไรหรอ ลองคอมเมนต์มาหน่อยสิ มันต้องตอกย้ำตัวเอง คุณต้องเห็นภาพนี้ให้มันชัดเจนว่าถ้าเกิดคุณสำเร็จคุณจะได้อะไร สำเร็จในการเทรดมันดียังไงกับคุณ มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง บางคนนะครับ บอกว่าโอ้ไม่ต้องไปคิดเรื่องสำเร็จในการเทรดหรอก ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าถ้าเกิดยังคิดอย่างนั้นแสดงว่ายังเทรดไม่ได้ ต้องเปลี่ยนมุมมอง ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ ใครอยู่ในสภาวะแบบนี้ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยมา คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างวันที่คุณเทรดเสีย ผมจะค่อยๆ list ออกมานะ ตอนที่ผมเทรดเสียครับ ผมไม่รู้อะไรเลย <laughs> ผมไม่รู้อะไรเลย ผมก็รู้เทคนิคอะไรบางอย่าง มันทำให้ผมได้มาตกผลึกกับตัวเองว่า 1. ผมอาจไม่รู้อะไรเลยก็ได้ ถ้าเกิดเรารู้เราคงจะไม่เทรดเสียขนาดนั้นหรอก จริงไหมครับ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้นะ สิ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราไปเรียนมากขึ้น เรียนบวกถามคนสำเร็จว่าจริงๆการเทรดเนี่ยมันทำแค่ไหนวะ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ ผมตั้งคำถามแบบนี้มาตลอด ผมไม่รู้อะไร ตั้งคำถามแบบนี้ผมไม่รู้อะไร มีอะไรบ้างที่ผมแตกต่างจากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว คนสำเร็จเขารู้อะไร มีอะไรที่ผมยังไม่รู้เหมือนเขา ผมรีบขวนขวายครับ รีบไปเรียนรู้ หลายๆคนเนี่ยเสียดายค่าเรียน ไปเรียนฟรีใน YouTube จริงๆผมอยากจะบอกว่าเรียนฟรีใน YouTube มันไม่ได้ผิดอะไร มันก็เป็นท่าที่ดี มันเป็นเทคนิคที่ดีครับ แต่บางอย่างแล้ว มันข้ามขั้นตอนอ่ะ คุณเข้าใจคำว่ามันข้ามพื้นฐานไหม มันข้ามพื้นฐาน มันข้ามขั้นตอนอะไรบางอย่างของคุณไป คุณอาจจะไม่รู้อะไรบางอย่าง และคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็ได้ คุณอาจจะละทิ้งมันไป มันเลยไม่สำเร็จอยู่อย่างนี้ ตอนนั้นผมให้ความสำคัญแค่ รู้บางเทคนิค ตอนนั้นนะ ที่เราเทรดเสียเยอะๆ ผมให้ความสำคัญแค่เรารู้บางเทคนิคก็ได้ และจำแค่แบบนั้นไปใช้ครับ ผมไม่ได้รู้รอบอะไรเลย รู้แค่กรอบแคบๆ เหมือนกับเราเข้าถ้ำ แล้วผมมีแค่ไฟฉาย skill ตอนนั้นผมมีแค่นั้น นึกภาพออกปะ skill ตอนนั้นที่มีอ่ะ เหมือนกับแค่เราเข้าถ้ำมืดๆ แต่เราเห็นแสงสว่างแค่ไฟฉายที่เราส่องไป ผมเห็นแค่นั้นครับ และผมคิดว่าแค่นั้นทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ จริงๆมันก็สำเร็จได้แหละ แต่ด้วยความอยากข้างในมันอยากจะรู้ว่าข้างนอกนั้นมันมีอะไรอีก มันมีอะไรให้ผมได้เห็นอีก ผมก็เลย เรียนรู้เพิ่มครับ ทำ skill ตัวเองให้เป็นเหมือนกับหลอดไฟอ่ะสว่างมากขึ้น ตอนนี้สิ่งที่ผมมีเหมือนกับผม เปิดไฟได้ทั้งถ้ำอ่ะ เหมือนผมเห็นทั้ง map อ่ะผมชอบแบบเนี้ย มันทำให้ผมได้เห็นแล้วว่าอ๋อกราฟมันมาแบบนี้นะ เราจะวิเคราะห์ยังไง เราจะจับทางมันยังไง มันจะขึ้นจะลงยังไง เราอธิบายมันได้ เมื่อก่อนไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมกราฟมันถึงลง ทำไมกราฟมันถึงขึ้น อธิบายไม่ได้ แต่ตอนนี้เรามาฝึกตัวเองเราเก่งขึ้น เราก็ทำได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นลองถามตัวเองดู คุณได้เรียนรู้อะไรจากการเทรดเสียครั้งนี้บ้าง โอเคไหมครับ หรือบางคนเนาะคุณเรียนกับผมไปแล้ว คุณเรียนในคลาสForex Trade สั้นของผมไปนะครับ เรียนในคลาส Chart Pattern ของผมไปแล้ว ผมอยากจะบอกว่า2คลาสนั้นเป็นคลาสที่ดีมากนะ มันเป็นแก่นการเทรดทั้งหมด ถ้าเกิดคุณเรียนทั้งหมดไปแล้ว และคุณยังทำไม่ได้ คุณต้องตั้งคำถามเหมือนเดิมว่า คุณพลาดอะไรไป ทำไมมันยังทำไม่ได้ เราได้เรียนรู้อะไรกับมันอีก โอเคไหม ผมอยากจะบอกอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเทรดเสียเยอะๆนะครับ มันเป็นเพราะเขาพลาดเรื่องนี้เลย พลาดเรื่องนี้ครับ ไม่ให้ความสำคัญกับการบริหาร lot size จริงเปล่า ลองถามตัวเองนี่ทุกครั้งที่คุณล้างพอร์ตเป็นยังไง คุณลง lot size ผิด ถูกต้องป่ะ คุณอาจจะไม่ได้ลง lot size ผิดหรอก แต่คุณไม่เคยคำนวณล็อตเลยว่า ถ้ามันเสียมันจะเสียขนาดไหน คุณไม่เคยคำนวณเลย คุณกดไปเรื่อยๆครับ ถึงจังหวะที่มันจะแพ้คุณก็ไม่กล้า cut ทิ้ง คุณทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็เสียเยอะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังติดอยู่ในสภาวะอารมณ์ เรื่องนี้อีกนะ เรื่องอารมณ์ 3 ติดเรื่องอารมณ์ในการเทรดครับ คุณอยากเอาชนะมากเกินไป และไม่เข้าใจความเป็นจริงว่ามันผิด เข้าใจปะการเทรดคุณต้องเข้าใจความเป็นจริงก่อนว่ามันมีทั้งกำไรและขาดทุน ซึ่งคุณต้องยอมรับได้ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวนี้ผม บางทีนะ ผิดผมก็รู้ว่าผิดแล้วผมก็คัดทิ้งเลย ผมเสียแค่100จุดอะคุณคิดดูดิ ผมเสียแค่100จุด ผมคัดทิ้งเลย และผมรอดูทิศทางใหม่ให้มันชัดเจน รอมั่นใจ รอการ confirm อีกนิดนึง แล้วค่อยกดออเดอร์ใหม่ก็ได้ และผลลัพธ์อะมันทำให้เรา run กำไรได้อย่างมั่นใจครับ ผม cut ทิ้งที่100จุด แต่ผมทำกำไรใหม่ได้อีก500จุด600จุด อย่างนี้คุ้มค่าไหมครับ โคตรคุ้ม แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะเทรดเสียล้างพอร์ตเทรดเสียเยอะ เนี่ยเราติดอารมณ์เนี้ยเราอยากชนะมากเกินไป เวลาเรากดออเดอร์ เราไม่อยาก cut ทิ้ง เราไม่อยากเห็นตัวเองขาดทุน และพอเราผิด เราไม่ได้ปล่อยให้มันผิดไปอย่างเดียว ไม่ได้ปล่อยให้มันโดนลากไปอย่างเดียว เราเบิ้ลล็อตสู้ด้วยเพื่อให้มันกลับมา แล้วมันจะมีวันหนึ่งที่มันไม่กลับมา เราจะเสียแบบครึ่งพอร์ต เสียไปเยอะ เสียในกรณีที่แบบไม่สามารถกลับมาได้ ดังนั้นครับ ผมได้เรียนรู้แล้ว โอเคเปล่า ทั้งหมดเนี่ยผมได้เรียนรู้แล้ว เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเลยว่า ถ้ายังทำพฤติกรรมเดิม ผมจะไม่มีวันชนะมันอีก ผมจะไม่มีวันชนะการเทรดได้เลย ถ้ายังทำพฤติกรรมเดิม ดังนั้น เนี่ยเห็นปะเรียนรู้แล้ว เปลี่ยนพฤติกรรมครับ ง่ายๆ เปลี่ยนพฤติกรรมเลย และไม่ต้องไปใช้ทุนเยอะ จำเอาไว้นะ ตรงนี้ใครตกผลึกได้เหมือนผมแล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อย ว่าเข้าใจแล้ว เป็นเหมือนกันไหมครับทุกคน 3 อย่างเนี้ยที่ทำให้คุณติด 3 อย่างเนี้ยที่ทำให้คุณยังเทรดเสียอยู่ แม้ว่าคุณจะมีเทคนิคที่ดี แต่ทำไมมันยังเทรดเสียอยู่ เนี่ยครับ มันติดที่อารมณ์ตรงนี้ อาจจะยังไม่รู้บางเทคนิคเนาะทำให้คุณตัดสินใจได้ไม่ถี่ถ้วน ไม่ให้ความสำคัญกับการบริหาร lot size กดล็อตมั่ว ไม่ยอมบริหาร 3 ครับ อารมณ์อยากชนะมากเกินไป แพ้แล้วไม่ยอม cut แพ้แล้วใจสู้ สู้จนตัวตาย มันก็เป็นไปแบบนั้น ผมมักมีคติประจำใจบอกกับตัวเองนะครับว่า อย่าให้ความล้มเหลวในวันนี้ มาทำลายแผนอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง อย่าให้ความล้มเหลวในวันนี้ มาทำลายแผนที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง เหมือนผมรู้ว่าการเทรดของผมเนี่ยคือทุกอย่างเลยนะ คุณเข้าใจเนาะ การเทรดคือทุกอย่างเลยนะ ผมรู้ว่าผมจะได้อะไรจากการเทรดอะลองคิดดูสิว่าอาชีพไหนจะง่ายเหมือนกับการเทรดบ้าง อาชีพไหนจะดีเหมือนกับการเทรดบ้าง ไม่ต้องไปเจอคนเยอะ อยู่บ้าน กดเทรดทำกำไร สบายๆชิวๆแบบนี้ ผมยังหาไม่ได้นะ จากการที่มันได้กำไรขนาดนี้นะครับ อันนี้พูดในกรณีที่เราเทรดได้แล้วนะ มันไม่มีอะไรที่มันจะดีไปกว่าการเทรดณขณะนี้แล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่ perfect มาก การเทรดนี้สามารถทำกำไรได้หลักล้านต่อเดือน ลองคิดภาพตามดูดิ ถ้าเกิดคุณทำกำไรได้หลักล้านต่อเดือน แค่มีคอม มีมือถือ และก็นั่งอยู่บ้าน หลักล้านต่อเดือน ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน ผมรู้ว่าผมจะได้อะไรมา และผมรู้ว่าผมแค่เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนิดเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมต้องการมาอยู่ในกำมือผมหมดเลย ถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้ อนาคตผมก็จะทิ้งดิ่งเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนผมมีแค่2ทางเลือกเท่านั้น ว่าจะชีวิตดี หรือจะชีวิตทิ้งดิ่ง คุณเลือกแบบไหนครับ พิมพ์มาเลือกแบบไหน คุณมี2ทางเลือก ชีวิตดีพุ่งทะยานไปเลย หรือจะทิ้งดิ่งมัน เลือกแบบไหนครับ พิมพ์มา เห็นไหมพี่เอ็มบอกว่าเข้าใจครับ feel ตอนนี้เลย อย่าติดเทรดแบบพนัน ผมเข้าใจ feeling นั้นนะ มันไม่อยากแพ้ และมันอยากจะกลับมาชนะใจนักสู้ เราคาดหวังกับมัน แต่รู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้คาดหวังกับมัน ผมฝึกที่จะปล่อยวาง โอ้โห มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากนะ คุณเห็นผมพาคุณนั่งสมาธิ พาทำอะไรอย่างเงี้ย ผมฝึก2สิ่งควบคู่กันไปนะ ผมฝึกเรื่องจิตวิญญาณกับการเทรด ผมถึงกลับมาได้ไง ฝึกจิตวิญญาณบวกการเทรด ผมทำทั้ง2สิ่งเนี่ยให้มันขนานกันไป นั่งสมาธิ ปรับอารมณ์ให้มันแจ่มใส ผมมาสอนคุณเรื่อง vibration เรื่องการฝึกจิต เรื่องกฎแรงดึงดูดเพื่ออะไรกัน ถ้ามันไม่จำเป็นผมไม่มาบอกคุณหรอก จริงไหมครับ ผมจะไม่มาทำตัวเป็นไลฟ์โค้ชหรอก ถูกต้องไหม มีบางคนก็แซวนะครับ คอมเมนต์มาใน YouTube บ้างล่ะ ใน TikTok บ้างล่ะว่าไลฟ์โค้ชมึงเอาอีกแล้ว ไลฟ์โค้ชอีกแล้ว ก็ให้ทำยังไงอ่ะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ถ้าเกิดคุณเทรดแล้วคุณเครียด คุณเทรดแล้วคุณหงุดหงิด และคุณไม่สามารถจัดการมันได้ ผมพูดตรงๆนะว่าเลิกเทรดดีกว่า ไปทำอาชีพอื่นก็ได้ตังค์เหมือนกัน จริงไหมครับ และมันไม่ทำให้คุณเครียดและเสียเงินด้วย ไปขายลูกชิ้นดีกว่า <laughs> ผมเคยคิดนะ ถ้าเกิดกูเทรดไม่ได้กูไปขายลูกชิ้นละ อย่างน้อยกูก็ได้กินลูกชิ้น อย่างน้อยขายไม่ออกกูก็ได้กินลูกชิ้นนะครับ อย่างน้อยก็มีคนซื้อทุกวันอ่ะ ยังไงก็กำไรอ่ะ ไปขายลูกชิ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเข้ามาสู่การเทรดเนี่ย คุณต้องทำความเข้าใจว่ามันเล่นกับเรื่องอารมณ์ของคุณ คุณต้องปรับภายในตัวเอง ต้องปรับ feeling ของตัวเอง และทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นแบบนี้ ปรับอารมณ์ตัวเองให้มันอยู่แดนบวกบ่อยๆ ฝึกจิตฝึกนั่งสมาธินะครับ ผมถึงรอดกลับมาได้ไง ไม่ว่าผมจะเทรดเสียไป ผมก็รู้ว่าเดี๋ยวผมก็หาเงินใหม่ได้ เทรดเสียไปเดี๋ยวก็หาเงินใหม่ได้ ไม่ต้องกังวล คุณลองสังเกตตัวเองดิว่า ทุกวันนี้คุณเก่งมากเลยนะ ใช่ไหม ทุกวันนี้คุณเก่งมากเลยนะ ไม่รู้หาเงินจากไหนมาเติมพอร์ตตลอดเลย จริงไหมครับ เก่งมากเลยนะทุกคน ไม่รู้คุณหาเงินจากไหนมาเติมพอร์ตกันทั้งนั้น เก่งมาก อยากจะให้การเทรดเป็นรายได้เนาะ แต่บางคนก็ทำมันเป็นรายจ่ายประจำซะงั้น แล้วคุณก็หาเงินมาเติมมันได้อีก แต่ใครนะครับที่เบื่อแล้วว่าจะเติมเงินเข้าไปในพอร์ตเนี่ย อยากจะปั้นให้มันก้าวกระโดด แนะนำครับ ฝึกฝนก่อน คุณอาจจะข้ามพื้นฐานบางอย่างไปเนาะ กลับมา recheck พื้นฐานตัวเองใหม่ทั้งหมด แล้วค่อยๆก้าวทีละ step ทีละ step ทีละ step นะครับ และฝึกเรื่องภายใน ฝึกเรื่องจิตวิญญาณ ไปพร้อมๆกับการเทรด ฝึกจิตนั่งสมาธิ ปรับอารมณ์ตัวเองให้มันเป็นแบบเป็นแดนบวก จิตแจ่มใส และคุณจะพบการเทรดที่เข้าสู่คำว่าความสงบได้ เข้าสู่คำว่าความสุขได้ และปล่อยวางผลลัพธ์ได้จริงๆ เป็นไง เคลียร์ไหมวันนี้ ถ้าเกิดเคลียร์พิมพ์บอกหน่อยว่าเคลียร์ พี่เปิ้ลเป็นไงละขำเลยนะ ครูปอพูดถูกนะพี่ ถ้าพี่เครียดอะพี่ไปขายลูกชิ้นดีกว่า <laughs> นะ สิ่งที่ได้เรียน คุณอภิชิตนะครับ สิ่งที่เรียนกับโค้ชทั้งคลาส 102 201 202 โอ้โห มีคลาสไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้นะ 202 เทรดสั้น retest scalping คลาสไหนอีกเนี่ย back test นะครับ 201 มันจำเป็น ถ้าเกิดคุณ back test เป็นคุณจะเก่งขึ้นเร็ว พื้นฐานแต่ละอย่างที่ผมสอนไปอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันข้ามไม่ได้เนาะ ใครที่อยากจะเร็ว คุณฟังผมนะ ใครอยากจะเก่งเร็ว ใครอยากจะทำกำไรได้เร็ว อยากจะประสบความสำเร็จในตลาด เชื่อผม เรียนตาม step เนี้ย เร็วที่สุดแล้ว เร็วกว่านี้คุณจะแหกโค้ง เข้าใจไหม เร็วกว่านี้คุณจะแหกโค้ง ใครไม่ฝึก ใครจะรีบรัด ใครจะรีบอัดล็อต เดี๋ยวแหกโค้งหมดครับ เร็วที่สุดคือการทำพื้นฐานให้มันแน่น แล้วค่อยๆไป ควบคู่กับการฝึกเรื่องภายในของคุณ นี่คือเร็วที่สุดแล้ว เร็วกว่านี้แหกโค้งครับ ไม่สำเร็จ คลาส 102 คลาสนี้เนาะ อ่านขาด chart pattern คลาสนี้ดีมาก ทำให้คุณได้เห็นจักรวาลการเทรดทั้งหมดเลย ได้เห็นภาพรวม ได้เห็น pattern นะครับ backtest คืออะไร เดี๋ยวผมจะ backtest ให้ดูว่าทำยังไง นะ คุณอภิชบอกว่ายิ่งถ้าเราเข้าใจเรื่องดอกเบี้ยทบต้น เวลามันทวี ใช่ มันมอง มันไม่ยากเลย มันแค่รอ ถูกต้องครับ อันนี้ใช้คำว่าแค่รอใช่ไหม ผมอยากจะบอกงี้ว่า เดี๋ยวถ้าเกิดคุณเก่งขึ้นน่ะ คุณจะไม่ใช้คำว่ารอ ฟังดีๆนะ ถ้าเกิดถึงวันใดวันหนึ่งนะ คุณเก่งขึ้น คุณจะไม่ใช้คำว่ารอครับ คุณจะใช้คำว่า enjoy enjoy ระหว่างทาง enjoy ไม่รอเลย ลองนึกถึงจิตใจของคนที่รออะไรบางอย่าง มันกระวนกระวายไหม กำลังรออะไรบางอย่าง มันเครียดนะ ว่าเมื่อไหร่มันจะมาวะ เมื่อไหร่มันจะได้วะ เมื่อไหร่มันจะถึงวะ นี่คือการรอ เมื่อไหร่พอร์ตจะโตวะ เมื่อไหร่กูจะมีเงินเยอะสักทีวะ นี่คือการรอ มันเครียดครับ มันส่งผลต่อความเครียด ส่งผลต่อความกดดัน แล้วสุดท้ายคนเรามันรอไม่ไหว มันต้านความอยากไม่ได้ ตอนนี้ผม enjoy ผมไม่รอนะครับผม enjoy enjoy คืออะไร ผมสนุกกับการเทรดไปเลย สนุกกับวันนี้ครับ ผมคิดการเทรดคือการเก็บเลเวล เอางี้ดีกว่า ผมเก็บเลเวล คุณต้องมีการพลิกแพลงในหัวของคุณน่ะ ผมเก็บเลเวลอยู่ ตอนนี้นะครับ ผมปั้นเนาะ จาก 700 วันนี้ทำกำไรได้แล้วนะครับ ตอนนี้มีประมาณ 13,500 ดอลลาร์แล้ว เจ๋งไหม เมื่อวันเสาร์ใช่ป่ะ ผมบอกว่าผมมี 11,500 ตอนนี้หมื่น เมื่อวันเสาร์เนาะมี 11,300 หรือ 500 ประมาณนั้น ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาเป็น 13,500 ดอลลาร์แล้ว อ่ะ ปรบมือให้ผมหน่อย เย้ enjoy enjoy เก็บเลเวลฮะ ทำผมสนุกกับมัน ผมจะทำสิ่งนี้จาก 700 ดอลของผมเนี่ยให้กลายเป็น 1 ล้านดอลลาร์ให้ได้ แล้วผม enjoy กับมันครับ ดูดิทุกคนดูนะ คุณอาจจะเสียไปเป็นแสนแล้วจริงป่ะ แต่ดูผมเริ่ม ผมกลับมาทำที่ 700 เพราะอะไร เพราะอย่างหนึ่งผมอยากจะเป็นแบบอย่างให้คุณด้วย อยากเป็นแบบอย่างครับว่า ต่อให้เราไม่ได้มีเงินแสนเงินล้าน แต่ดูดิผมเริ่มเนี่ย 700 ดอล เห็นภาพปะเริ่ม 700 ดอลผมว่ามันเป็นเงินที่คุณสามารถกลับมาทำใหม่ได้ สามารถเสียได้ด้วย ผมสามารถเสีย 700 ดอลได้แบบใจเป็นสุขมากอะไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยกับการเสียแค่ 700 ดอลและ enjoy ครับผมเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมจะต้องทำอีกประมาณ 30 วัน เนี่ยทั้งหมดเนี้ย 30 วัน แต่ว่ามันเป็นอุดมคติเนาะ คือต้องเทรดชนะหมดเลย ซึ่งก็ตามความเป็นจริงแล้วอ่ะผมอาจจะมีแพ้บ้างในบางวัน หรือว่าเก็บกำไรได้มากได้น้อยตามเปอร์เซ็นต์กันไปค่อยว่ากัน แต่ผมมองครับว่าผมไม่รอละ ผมไม่ใช้คำว่ารอ รอว่าเมื่อไหร่ผมจะถึงอันนี้ผมจะเครียด แต่ผมจะ enjoy ระหว่างวัน ผมจะเก็บเลเวลครับ และตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเลเวล6ผมคิดเป็นเลเวลนะ นี่คือเลเวล6และการจะถึงตรงนี้ครับมันคือเลเวล30 สนุกไหมเวลาเราคิดว่าเรากำลังเก็บเลเวลอยู่ ผมทำเป็นตารางไงนะว่าถ้าเลเวล7อ่ะของผมจะต้องพอร์ตเท่าไหร่ เลเวล7ของผมเนี่ยพอร์ตผมจะต้องประมาณ 14,900 นี่คือเลเวล7ผมจะอัพเวลแล้วนะ เดี๋ยวดูคืนนี้ว่าจะเทรดถึงไหมนะครับ ว่าจะมีรอบถึงไหม ถ้าถึง 14,900 ปิ้งเลเวลผมเลเวล7เทรดเหมือนเล่นเกมเมื่อกี้ใคร buy ไปนะฮะ โอ้ buy TP แล้วเนาะ นี่เมื่อกี้ใครกด buy นะฮะ ถึงเป้าแล้ว TP นะครับ หยุดก่อน แล้วเราก็ enjoy กันไปเรื่อยๆ ใคร buy กำไรนะครับยินดีด้วยนะ การที่เราจะเก็บเลเวลอย่างนี้ได้ก็คือเรามีความมั่นใจเนาะ มั่นใจแล้วว่าเทคนิคของเราดี มั่นใจแล้วว่าเราคุมตัวเองได้ เราคุมความเสี่ยงได้ มันจะเป็นอะไรที่ชิลๆมากนะครับ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งผมก็เลเวล30 เองอะจริงป่ะ จาก 700 ไปล้านดอลลาร์นะครับ ไหนใครอยากจะปั้นพอร์ตได้เหมือนที่ผมทำบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเขาอยากจะปั้นพอร์ตบ้างไหมพิมพ์บอกหน่อยว่าเขาพอดีว่าเรามีโครงการนะครับมีกิจกรรม อยากจะทำกลุ่มโฟกัสขึ้นมา ผมกำลังอยากจะทำนะครับ กลุ่มโฟกัสจาก 500 ดอลเนี่ย ปั้นไป 3,000 ดอล เนาะจะมาโฟกัสให้ นะกลุ่มโฟกัสนะครับ ผมจะเรียกว่ากลุ่มโฟกัส 3,000 ดอลใครอยากจะปั้นพอร์ตบ้าง เดี๋ยวมีเงื่อนไขให้หน่อย เห็นป่ะว่ามันไม่ได้ยากนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือพื้นฐานของคุณ คุณต้องมีพื้นฐานที่ดีก่อน นะ มีเทคนิคที่เราใช้ไปด้วยกันเนาะ มาฟังวิเคราะห์บ่อยๆ มี mindset ที่ดี ปรับอารมณ์ตัวเองให้มันเป็นบวกให้ได้ แล้วก็มีความรู้เนี่ยในคลาส 102 202 ราคา back test ฝึกฝนตัวเองครับ อยากเนาะ โอเค ก็เงื่อนไขง่ายๆนะคือ นี่ คุณต้องมี 3 คลาสนี้ก่อนผมจะสอนคุณว่าการปั้นพอร์ตมันทำยังไง การเก็บเลเวลทำยังไง mindset การปั้นพอร์ตเป็นยังไงบ้าง ทำเปอร์เซ็นต์แต่ละไม้ทำเท่าไหร่ยังไง และมีความยืดหยุ่นยังไงบ้างนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องเรียนทั้ง 3 คลาสนี้ก่อน ทำไมคุณถึงต้องเรียน คนไม่เรียนเข้าได้ไหม คนไม่เรียนเข้าไม่ได้ครับ เพราะคุณก็ไม่มีความรู้ตรงนี้ไง แล้วมันจะปั้นได้ยังไง ดังนั้นขอคนที่มีความรู้เนาะ ไหนใครมีครบแล้ว 3 คลาสช่วยพิมพ์บอกหน่อยว่ามีครบแล้ว ใครมีครบแล้วบ้างครับ พิมพ์บอกหน่อยว่ามีครบแล้ว เดี๋ยวประมาณปลายเดือนมกราคมนะครับ ผมจะเอาคุณเข้ากลุ่มไลน์ เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างกฎกติกาไปด้วยกัน แล้วก็มาโฟกัส ไปด้วยกันเลยว่าคุณจะเทรดยังไงให้มันถึง 3,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กมากนะ ผมทำจาก 7,000 ไป 13,000 กว่าแล้วเนี่ย ผมพูดเลยว่าการปั้นจาก 500 ไปเป็น 3,000 เป็นเรื่องเล็กๆ เป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆนะครับ ผมสามารถสอนคุณได้ ผมสามารถให้คุณทำแบบนั้นได้ แต่ต้องบอกกันก่อนว่าทั้งหมดที่พูดไปเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะว่าคุณจะเทรดได้ขนาดไหนเนาะว่าคุณมีฝีมือแค่ไหนมันก็อยู่ที่ฝีมือของคุณด้วยนะครับ อย่าหวังพึ่งผมแค่คนเดียว นะ ขอให้คุณมีความรู้ทั้ง 3 คลาสนี้ก่อนเนี่ย ใครมีแล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่ามีเนาะ มีครบแล้วนะครับ ถ้ามีครบสามารถได้ ใครที่ยังมีไม่ครบก็สามารถมาได้ นักเรียนเก่าเข้าได้ไหม มันสำคัญ มันไม่ได้สำคัญที่เก่าหรือไม่เก่าครับ มันสำคัญแค่ว่า มี 3 คลาสนี้ยัง โอเคว่าถ้าไม่มีมาลง นะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าข้อมูลมันเป็นยังไง เราคิดวิเคราะห์กันยังไง จะได้คุยภาษาเดียวกันได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มี 3 คลาสนี้ต้องมาลงนะครับ โอเค อ่ะมาโรงเรียนใครมีครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นพอร์ตด้วยกันเนาะ นี่เลย นี่เป็นตารางคลาสของผมทั้งหมดนะ มีตั้งแต่มือใหม่มากอะดูดิ ใครที่ไม่รู้อะไรเลยมาลงมือใหม่มากก่อน อย่าเพิ่งปั้นพอร์ต เนาะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วมาปั้นพอร์ต มันปั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ต้องพูดความจริงด้วยกัน มีความรู้ก่อน เข้าใจก่อนว่ากด buy กด sell มันเป็นยังไง พื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครที่อยากจะมาเรียนด้วยกัน มือใหม่มาก ไม่รู้อะไรเลย จัดคลาสนี้ไปนะครับ ราคา 3,900 บาทนะ เรียนแทบไม่ทันแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มกลุ่มโฟกัสปั้นพอร์ตเนี่ยวันที่ 1 กุมภาดังนั้นตอนนี้ใครที่มีคลาสแล้วไปเรียนให้จบก่อน ไปฝึกฝนไปทบทวนตัวเอง ไปเรียนให้จบ โอเคนะเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์ในการเรียนครั้งนี้นะครับ ไปเรียนให้จบก่อน เดี๋ยวผมขึ้นไลน์เนาะใครที่สนใจนะครับ ในการเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกัน และใครยังไม่มีคลาสก็ติดต่อมานะที่ Line @ชนะกัน โอเคไหมครับ มีครบทุกคลาสแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะพาเข้าช่วงประมาณปลายมกราคมนะครับ จะแจ้งหน้าเพจอีกหนึ่งที ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไปทบทวนเนื้อหารอ โอเคนะ ไปทบทวนเนื้อหารอกันเลยนะครับ มาดูกันใครที่พอจะมีพื้นฐานแล้วนะครับ กด buy กด sell ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้มีองค์ความรู้ที่ผมมีเนาะผมแนะนำ3คลาสตรงนี้เลยนะ เอา 3 คลาสนี้ไปคุณจะได้สิทธิ์เข้ากลุ่มโฟกัสปั้นพอร์ตนะครับคลาส Forex 102 อ่านขาด chart pattern บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ทำให้คุณเข้าใจ pattern ทั้งหมดที่มันมี มองภาพรวมออกดูทิศทางได้ว่ากราฟจะพุ่งไปทางไหนนะครับสำคัญมากและเป็นแก่นในการเทรดของผมเลยต่อไปคลาสนี้ครับ Forex เทรดสั้น คลาสนี้เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือ ผมจับจังหวะมาให้คุณแล้วนะครับ ว่าจังหวะไหน win rate สูง 80-90% แล้วจังหวะแบบไหนมันใช้ไม่ได้ ผมสอนคุณหมดว่าถ้าเจอแบบเนี้ยให้หลีกเลี่ยงนะ รอการ confirm ยังไงบ้างสอนแล้วนะครับ คุณจะได้รู้ในเรื่องของ pattern retest จะได้เรียนรู้เรื่องของแท่งเทียน จะได้เรียนรู้ว่าการใช้ EMA กับการใช้ Stochastic Confirm ด้วยกัน และมีความแม่นยำสูงมาทำยังไงบ้าง เล่นทำรอบยังไง วางกลยุทธ์การเก็บสั้นยังไง สามารถเรียนได้ในคลาสนี้นะครับ และคลาสนี้เป็นคลาสที่ผมสามารถทำ1ล้านบาท ต่อ 1 สัปดาห์ได้ เมื่อช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม ผมใช้ความรู้แบบนี้เทรดสั้นทำรอบทำรอบทำรอบนะครับ ผมเทรดได้สัปดาห์ละ1ล้านบาท เทรดได้สัปดาห์ละ1ล้านบาทนะครับ จากความรู้ตรงนี้ ใครที่ชอบในสไตล์นี้เก็บสั้นทำรอบไปเร็วๆ ไม่ต้องถือระยะนาน มาเรียนในคลาสนี้นะครับ เทรดสั้นนะ ตอนนี้ผมยังให้ราคาโปรโมชั่นอยู่นะ 15,900 บาท คุ้มคุ้มดูคนบอกนี่ เขาบอกแล้วว่าคุ้มเพราะว่าเนี่ยเรียนทำกำไรไปได้เยอะมากแล้วนะครับ คุ้มครับสอนเข้าใจง่าย ไม่ต้องจำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ เชื่อว่าถ้าเรียนแป๊บเดียวทำได้เลยถึงจะเป็นมือใหม่ก็เข้าใจง่าย ถูกต้องครับ เพราะว่าผมย่อยมาให้หมดแล้ว และสไตล์การสอนของผมอ่ะมันคือสอนจากประสบการณ์แล้วนะว่าแค่นี้ใช้ได้ อะไรใช้ไม่ได้อะไรใช้ได้ สอนให้เลย และมันง่ายมากๆที่คุณจะเอาไปทำตามนะครับ หลายๆ คนใครเข้ามาก็ทำได้ คนทำไม่ได้คือไม่ได้เรียนนะครับ หรือว่าเรียนไม่เข้าใจ แล้วไม่ยอมถามผมนะ ดังนั้นก็คุยกันได้สามารถสอบถามกันได้นะครับ ไปฝึกฝนด้วย และสุดท้ายตรงนี้เนาะคือครับ back test ครับ back test ตรงนี้ให้ราคา 7,900 บาทนะ back test คืออะไรอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง มันก็คือการที่เรามาดูกราฟย้อนหลัง และมาฝึกฝนระบบเทรดของตัวเองเนาะมาแบบมามีมุมมอง มาทำให้คุณมองแล้วมันแบบว่าคมมากขึ้น ได้ฝึก skill การตัดสินใจ ได้มาพัฒนาระบบอ่ะเดี๋ยวทำยังไงอ่ะเรามาดูกันนะครับ การ back test ของผมเนี่ยมันมี3เลเวล อ่ะมาดูเลเวลนะ back test ให้ดู สมมุติคุณเรียนท่าท่าหนึ่งไปอย่างเงี้ย แล้วมือใหม่ใช่ป่ะ ส่วนใหญ่เขาจะจำไม่ได้ว่าท่านั้นมันเป็นยังไงบ้าง คุณก็ต้องมานั่งไล่ดูกราฟก่อน มานั่งไล่ดูว่าอ๋อ มันเป็นทรงแบบนี้นะ มานั่งฝึกจำนะครับ แล้วก็ต้องมานั่ง save รูป ฝึกจำนั่ง save รูป ฝึกจำแล้วนั่ง save รูปว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะได้ฝึกทบทวนอยู่ในหัวตัวเอง อันนี้มันเป็นแค่เลเวลหนึ่ง นะครับ มันเป็นแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น มันเป็นแค่ skill นะครับ เนี่ยมานั่งฝึกจำ มานั่งดู มานั่งเขียน มานั่งจดสถิติ มานั่งจด win rate ว่าท่านี้ win rate กี่เปอร์เซ็นต์ คือการ backtest มันคือการฝึกสายตาคุณน่ะ ฝึกสายตาว่า เปิดมาปุ๊บคุณมองเห็นจังหวะเลยไหม ส่วนใหญ่แล้วมือใหม่ครับ เขาจะเปิดมาแล้วเขาจะเบลอเบลอเขาจะมองไม่เห็นท่าอะไรเลย คุณต้องมาฝึกสายตาจากการ backtest ก่อน ถ้าเกิดคุณไม่ฝึก backtest คุณจะเก่งช้ามาก คุณจะเรียกว่าต้องไปเสียในตลาดอีกเยอะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาฝึกนะครับ นี่คือเลเวล1เลเวล2จะลงรายละเอียดมากขึ้น มากขึ้นใส่เหตุผลเขียนคำอธิบายนะครับเลเวล3ก็จะมาฝึก bar replay กันแล้วว่า เจออย่างเงี้ยหน้างานจริงกล้ากดไหมตัดสินใจยังไง เป็นอะไรที่สนุกมากนะ ถ้าเกิดคุณได้ backtest และฝีมือการเทรดคุณจะพัฒนาแบบเร็วมากๆ ดังนั้นแนะนำนะครับว่า ใครอยากจะปั้นพอร์ต คุณต้องมี 3 คลาสนี้ 3 คลาสนี้คือตัวเด็ดเลยนะ เรียนตรงนี้จบเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะ อยากเทรดชนะเชื่อผมชนะกัน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
$1 ล้านต้องเป็นของเรา ความฝันจะจริงด้วยหัวใจที่เฝ้ารอ ทุกไม้ที่เทมา ทุกการตัดสินใจ สร้างอนาคตด้วยมือและใจ